สวัสดีครับผมอึ่งซอย2ซอยสยองกลุ่มสวยนะครับวันนี้ก็พามาแบบ EP แบบสั้นๆแบบสบายๆเบา หัวครับช่วงนี้อยากไล่เบาแต่ไม่มีใครกล้าปะทะเพราะเห็นเบ้าหน้านี่ก็ไม่ได้แล้วพามาเที่ยวบ่อน้ำบ้านหัวซานะครับนี่ครับหลักฐานของกรมศิลปากรบ่อน้ำโบราณนะครับบ้านหัวซาเก่ามากมันเก่าจริงๆดูครับเนี่ยครับตั้งแต่ราวศตวรรษที่12ถึง18ครับโคตรเก่าอ่ะจริงไปตามผมมา โอ้แม่เจ้า unseen มากเลยอ่ะมันคือแบบเขาขุดกันได้ไงหินขนาดนี้เขาขุดให้มันเป็นบ่อนี้นะครับน้ำไม่มีหมดครับ ไม่มีหมดครับลักษณะบ่อมันก็จะเป็นวงกลมนะครับแบบคือแบบถ้าหน้าฝนนี่น้ำจะเต็มขาวสวยเลยจริงมันอยู่ใกล้ๆบ้านผมครับก็คือวันนี้ไม่ต้องไปไกลเปลืองน้ำมันช่วงนี้ช่วยประหยัดพลังงานครับนี่แต่บ่อนู้นใส บ่อนู้นใสมากเลย แต่เราไม่กล้าลงนะครับจะทำลายวัตถุโบราณอย่าให้ผมไปลงนะไม่เอานะผมบ่อเน่าอีกผมลงดูครับผม นี่เขามากั้นไว้ไม่ให้รถตกนะครับคือคนผ่านไปผ่านมาผมมีปลาด้วยซึ่งบ่อนี้ก็น้ำไม่มีวันหมดครับดูครับ โบราณโบราณสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับของเมืองศรีมโหสถครับถ้านับไปดีนะครับมันน่าจะยุคธราวดีเลยครับจริงๆแล้วใจผมนี่ก็ อยากให้คนมาบูรณะเป็นที่ท่องเที่ยวได้เลยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันเก่าจริง เขาขุดไปได้ไงเนี่ยโหมือแตกหมด ก่อนจะปิดรายการผมจะพาเซลฟี่ภาพสวยๆมุมสวยๆให้เพื่อนๆดูครับเฟี้ยวจัดประหลัดบอกเลยไปชมกันครับ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้นะครับนี่เลยครับ Google เลยครับผมเองก็ยังไม่ได้ศึกษานะครับยังไม่ได้อ่านเลยคิดว่าจากป้ายแล้วดูเก่ามากเพื่อนๆครับดูครับนี่ครับนี่เศษ หลักเขตโบราณสถานครับ จากกรมศิลปากรมานะครับ ผมก็พูดรอเรือไม่ค่อยชัดด้วย ลมแม่งออกหมดอะ พูดลำบากกับเขาหน่อย นี่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเมืองศรีมโหสถครับ EP หน้านี่ใครอยากให้ผมพาไปดูเมืองศรีมโหสถจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู คอมเมนต์มาครับเก่ามากเลย วันนี้อึ่งแสบ special ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ